สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะพาไปชมรถยนต์ SUV สไตล์ครอบครัวที่หลายคนรอคอย Nissan Terra 2025 โฉมใหม่ล่าสุดที่ยกระดับทั้งดีไซน์เทคโนโลยีและสมรรถนะจะน่าสนใจแค่ไหนไปชมกันเลยครับ ภายนอก Nissan Terra 2025 มาพร้อมดีไซน์ใหม่ที่ทันสมัยและทรงพลัง กระจังหน้าทรง V-Motion ขนาดใหญ่ไฟหน้า LED ดีไซน์ใหม่เพิ่มความโฉบเฉี่ยวกันชนหน้าหลังเสริมความแข็งแกร่ง ล้ออัลลอยขนาด 18-20 นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยเส้นสายตัวถังคมชัดช่วยเพิ่มความหรูหราและบึกบึนเหมาะทั้งขับในเมืองและลุยทางไกล สมรรถนะ ใต้ฝากระโปรง Terra 2025 ใช้เครื่องยนต์ดีเซล 2.3 ลิตรทวินเทอร์โบให้กำลังสูงสุด 190 แรงม้าแรงบิด 450 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ 7 สปีดพร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบพาร์ทไทม์หรือ 2 ล้อขึ้นอยู่กับรุ่นการเก็บเสียงดีขึ้นช่วงล่าง ปรับจูนใหม่นุ่มนวลแต่มั่นคงเหมาะกับทุกเส้นทาง ภายใน Terra 2025 ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดใช้วัสดุคุณภาพสูงแผงคอนโซลตกแต่งด้วยลายไม้หรือโครเมียม หน้าจอสัมผัสขนาด 9 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto เบาะนั่งหุ้มหนังแท้ปรับไฟฟ้าได้หลายทิศทางเบาะแถว 2 และ 3 พับได้อย่างยืดหยุ่นพื้นที่โดยสารกว้างขวางนั่งสบายแม้เดินทางไกล ระบบความปลอดภัย Nissan Terra 2025 มาพร้อมเทคโนโลยีความปลอดภัย Nissan Intelligent Mobility เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมเบรกอัตโนมัติระบบเตือนมุมอับสายตาระบบเตือนออกนอกเลนกล้องรอบคัน 360 องศาพร้อมระบบ Moving Object Detection และถุงลมนิรภัยรอบคันมั่นใจทุกการเดินทาง ราคาของ Nissan Terra 2025 เริ่มต้นประมาณ 1.3 ล้านบาทสำหรับรุ่นขับเคลื่อน 2 ล้อ และสูงสุดประมาณ 1.6 ล้านบาทสำหรับรุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อตัวท็อปขึ้นอยู่กับอุปกรณ์เสริมและโปรโมชั่นแต่ละดีลเลอร์ เป็นยังไงบ้างครับกับ Nissan Terra 2025 รุ่นใหม่ล่าสุด SUV ที่ครบทั้งความหรูความแรงและความปลอดภัยใครที่มองหารถครอบครัวอเนกประสงค์ห้ามพลาดคันนี้ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดรีวิวใหม่ๆขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ครับ มาพร้อมดีไซน์ใหม่ที่ทันสมัยและทรงพลัง กระจังหน้าทรง V-Motion ขนาดใหญ่ไฟหน้า LED ดีไซน์ใหม่เพิ่มความโฉบเฉี่ยวกันชนหน้าหลังเสริมความแข็งแกร่ง ล้ออัลลอยขนาด 18-20 นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยเส้นสายตัวถังคมชัดช่วยเพิ่มความหรูหราและบึกบึนเหมาะทั้งขับในเมืองและลุยทางไกล สมรรถนะใต้ฝากระโปรง Terra 2025 ใช้เครื่องยนต์ดีเซล 2.3 ลิตรทวินเทอร์โบให้กำลังสูงสุด 190 แรงม้าแรงบิด 450 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ 7 สปีดพร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบพาร์ทไทม์หรือ 2 ล้อขึ้นอยู่กับรุ่นการเก็บเสียงดีขึ้นช่วงล่าง ปรับจูนใหม่นุ่มนวลแต่มั่นคงเหมาะกับทุกเส้นทาง ภายใน Terra 2025 ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดใช้วัสดุคุณภาพสูงแผงคอนโซลตกแต่งด้วยลายไม้หรือโครเมียมหน้าจอสัมผัสขนาด 9 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto เบาะนั่งหุ้มหนังแท้ปรับไฟฟ้าได้หลายทิศทางเบาะแถว 2 และ 3 พับได้อย่างยืดหยุ่นพื้นที่โดยสารกว้างขวางนั่งสบายแม้เดินทางไกล ระบบความปลอดภัย Nissan Terra 2025 มาพร้อมเทคโนโลยีความปลอดภัย Nissan Intelligent Mobility เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนมุมอับสายตาระบบเตือนออกนอกเลนกล้องรอบคัน 360 องศาพร้อมระบบ Moving Object Detection